สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่าครับ สำหรับในคลิปนี้ กสิมาชวนคุยหรือว่ามา บอกพี่น้อง ให้ได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในประเด็นที่มีชื่อว่า ทำไมต้อง เชิญพระอุปคุต พี่น้องอาจสิเคยเห็นพิธีในการเชิญพระอุปคุตนะ เวลามีงานสำคัญสำคัญนะ เหตุงานมีงานทำบุญอยู่บ้านอยู่วัดก็แล้วแต่ นะครับจะมีพิธีหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือพิธีเชิญพระอุปคุต นะ ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยให้ได้ฟังนะ พอเป็นสังเขป แล้วก็จะได้ นำเอา บทของการเชิญพระอุปคุตนะมา เล่าให้ฟังนะซึ่งเป็นการ เรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ บุคคลที่ มีความสนใจหรือว่าบุคคลที่มีโอกาสในการทำพิธี นะครับได้นำเอาบทนี้ไปพิจารณาในการ อัญเชิญพระอุปคุตต่อไป เพราะว่าการเชิญพระอุปคุตนะตามที่พวกเราได้ รู้ได้เห็นมาเนี่ย นะ หรือบางในตำรา ก็บางตำราก็ ย่อนะมีย่อๆมีคาถาเพียงย่อๆ ไม่ยาวนะ หรือบางอันก็อาจจะยาวจนเกินไปนะเพราะฉะนั้น ความพอดีพอดีบางทีก็หากันอยู่ว่าจะเอาขนาดไหนถึงจะพอดีพองาม พอที่จะได้กล่าวเพื่อที่จะให้คนได้รับรู้เข้าใจ แล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ ฟังแล้วสามารถเข้าใจรับรู้ได้เกิดความศรัทธา นะครับเกิดสมาธิเกิดความศรัทธา เกิดความเข้าใจในพิธีนั้นๆนะ ถ้าหากว่าใช้ระยะเวลาที่พอเหมาะพอควรพอสมควรเนี่ย มันก็สามารถที่จะโน้มน้าวให้เกิดความศรัทธาให้เกิดความพร้อมในพิธีนั้นได้ นะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะนำเรื่องนี้มากล่าวมาเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าก่อนอื่นจะขอ เล่าตำนานพอสังเขปก่อนนะครับเผื่อว่า บางท่านบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะ คนที่ทราบแล้วก็ทราบอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ มีตำนานเล่าว่า เมื่อสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช นะจะจัดงานฉลองพระสถูปเจดีย์ ที่ทำขึ้นนะ ที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า นะครับที่เรียกว่าอยู่ตามที่ต่างๆนะครับได้ เก็บรวบรวมมาไว้นะในที่ พระบรมมหาราชวังนั่นแหละนะครับเป็นสถานที่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับท่านได้มีพระราชดำริว่าถ้าหากมันรวมที่เดียวกัน มันก็จะน่าจะดีนะ มันจะง่ายต่อการ สักการะบูชานะเป็นสิริมงคลว่าอย่างนั้น นะครับ เมื่อท่านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะมีการเฉลิมฉลองพระสถูปเจดีย์นั้นเนี่ยเป็นระยะเวลาถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน นะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรียกว่าเป็นงานใหญ่งานบุญใหญ่มากๆเลยในสมัยนั้น นะครับเป็นงานมหามงคลที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นงานบุญงานกุศลเหล่านี้นะครับเมื่อจะมีการ ทำนี่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีงานบุญงานกุศลเนี่ยก็จะมักจะมีมารมาผจญมาแทรกมาทำลาย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้พิธี นี้เนี่ยโดนพญามารมาทำลาย นะครับก็เลยต้องคิดหาทางป้องกัน นะครับในที่สุดก็ทราบว่าพระอุปคุตเถระนี่นะครับ เป็นพระที่มีฤทธิ์มีเดชอย่างมาก <coughs> นะครับสามารถที่จะ ปราบพญามารได้นะครับไม่มี ภิกษุรูปใดนะครับที่จะสามารถเอาชนะมารได้นอกจากพระอุปคุต นะครับเมื่อทราบเช่นนั้นแล้วก็เลยได้ นิมนต์พระอุปคุต <coughs> นะจากสะดือทะเลมาเลย นะครับเพราะปกติแล้วท่านจะจำ เรียกว่าจำพรรษา นะ หรือว่าบำเพ็ญ บารมีอยู่ที่ใต้สะดือทะเล นะครับ <coughs> ก็ นิมนต์ท่านขึ้นมา พอถึงวันนะ สรุปคร่าวๆเลยพอถึงวันก็จริงๆเลยพญามารก็มาทำลายพิธีนะครับโดยเนรมิต เป็นลมพายุใหญ่หมุนมาเลยนะครับเพื่อที่จะมาทำลายในพิธีนั้น พระอุปคุตก็ เห็นแล้วนะครับท่านก็ใช้พลังจิตของท่านใช้ พลัง ฌานของท่านนะครับเข้าสมาธินะ แล้วก็เกิดพลังพายุใหญ่กว่าพญามารอีกนะครับ สามารถที่จะให้พญามารปลิวว่อนเป็นปุยนุ่นไปเลยนะครับ พญามารก็ไปตั้งหลักใหม่ นะครับทำเป็นพายุหาฝนมาเลยนะครับ ในที่สุดพระอุปคุตก็สามารถที่จะยับยั้ง หาฝนทั้งหลายได้นะ แล้วก็จับเอาพญามารที่ชื่อว่า วสวัตตีเนี่ยนะครับ มาเอามา โดย เอา หมาเน่านะ เอาหมาเน่ามาผูกไว้ที่คอเลยที่คอพญามาร พระสาวัตตีนะครับ ผูกแก้ผูกยังไงก็ไม่ออกนะครับแก้มัดผูกยังไงก็ไม่ออกนะครับพญามารก็ไปหา พญายมไปหาพระอินทร์พระพรหมยังไงมาช่วย ให้แก้มัดออกยังไงก็ไม่มีใครสามารถที่จะแก้มัดออกได้ นะครับ เทวดาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมทั้งหลายก็แนะนำอย่างเดียวว่ามีวิธีเดียวท่านต้องกลับไปหาพระอุปคุตไปขอขมาท่าน นะครับให้ท่านแก้มัดให้ถึงจะสามารถแก้ได้ นะหมดปัญญาเพราะเหม็นหมาเน่ามากเลยนะครับทรมานมากโอ้โหไม่เคยที่จะมาสูดดมหมาเน่าอยู่ใกล้จมูกอย่างนี้โอ้ทนไม่ไหวกลับไปหาท่านนะครับขอขมาลาโทษท่าน ท่านก็อโหสิกรรมให้แต่ว่า <coughs> ท่านก็ ต้อง มัดไว้ก่อนนะครับเกรงว่าพญามารจะกลับใจแล้วจะมาทำลาย ท่านก็เอาประคตที่ว่ารัดเอวเนี่ยนะครับที่รัดเอวเนี่ย นะครับเนรมิตเป็นเชือกยาวเลยนะครับผูกพญามารไว้นะครับเอาผูกพญามารไว้ที่ภูเขา นะอยู่ไกลๆโน่นแหละ นะครับผูกไว้เป็นจำนวน7 ปี 7 เดือน 7 วัน พญามารวสวัตตีก็เลย โดนถูกจองจำไว้ที่ ภูเขานั้นเป็นเวลา7 ปี 7 เดือน 7 วัน จนครบกำหนด ของการเฉลิมฉลองที่วานี่แหละนะครับจึงได้ปล่อยออกมานะครับนี่แหละก็คือเรื่องเล่า ความสำคัญของ พระอุปคุตนะเรียกว่าพระอุปคุตผู้ปราบพญามาร นะครับมีองค์เดียวที่สามารถปราบพญามารจอมมารได้ก็คือพระอุปคุต นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถึง เวลามีการทำบุญสุนทานหรือว่ามีงานมงคลต่างๆนะครับความเชื่อความศรัทธาในเรื่องนี้นะครับ เพิ่นก็เลยมีการ นิมนต์หรือว่าอัญเชิญ พระอุปคุตขึ้นมาจากสะดือทะเล นะครับเพื่อที่จะมาคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่อยากจะให้มาทำลาย พิธีอันเป็นมงคล นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อนี้ก็เลยเอา บทอัญเชิญพระอุปคุตมาฝากพี่ฝากน้อง นะฝากผู้ที่ทำหน้าที่เพื่อ ได้ยินได้ฟังแล้วเห็นว่า เป็นบทที่ สามารถ นำไปใช้ได้ก็สามารถเอาไปประยุกต์หรือว่าเอาไปใช้ได้นะครับตัวอย่างดังนี้ โอกาสะโอกาสะฝูงข้าทั้งหลายขอกราบไหว้ ไปยังพระมหาอุปคุตผู้ประเสริฐ ผู้ล้ำเลิศฤทธิกาบารมีล้นลื่นทวี มีปณิธานแข็งกล้ามีศรัทธาต่อพุทธศาสตร์ปรารถนาอยู่คำอุปถัมภ์ไว้ทุกประการ พญามารทุกสันน้อยใหญ่ทั้งหลายบ่อาจมาทำลายสิ่งใดก็ไล่เว้น ต่างได้เห็นสักดาแล้วว่ามีแนวมาสู่ต่อด้วยพระคาถานี้นอขอยกเอาขึ้นอ้างว่างไว้ให้หมู่มาร มีประการชนีสำลิดที่ด้วยคำว่า เป็นพระบาทคาถาขออาราธนาในมือนี้วันนี้โปรดประทาน อุปคุตโตมหาเถโรกิจกูโตสมุทโย เอกมาโรเตชะมาโรปลายันตุ ฝูงข้าทั้งหลายขออาราธนาพระมหาเถระเจ้าเข้าอยู่ในพิธี ขอบารมีเตชะชนะภัยทั้งหลายด้วย อันความซวยทั้งหลายแหล่อย่าได้แว่มาแผ่วพาน พญามารหมู่นั้นทั้งหาอย่าได้กวน ประมวลมาในรูปหรือแนวไหนบ่ได้ว่าสิเป็นนาคยักขาหรือเทพเทวากะพองนั้นขั้นคิดร้ายแม่นบ่ดี ไต้ปัตภีลุมฟ้าเวหาหรืออากาศท่ามุ่งมาดโหดร้ายทำร้ายหลังแม่นบ่เอา มาทางเขาหรือทางห้วยพงไพรหน่อยใหญ่สิอยู่เหนืออยู่ใต้ไก่ไก่กะยาเด้อ บ่มีเผอสาแล้วแนวย่านพระอุปคุตบริสุทธิ์เที่ยงแท้ดูแลได้ให้อยู่ดี ย้อนว่าในมือนี้ฝูงผู้ขา ประกอบไปด้วยผู้ใดก็ว่าไปนะครับ ย้อนว่าในมือนี้ฝูงผู้ขาเป็นชาวประชาพุทธศาสตร์ปรารถนาได้ฟังธรรม หรือปรารถนากิจกรรมอะไรต่างๆก็ใส่ลงไปนะครับก็กล่าวไปได้ ครับ ปรารถนาได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้มาเข้าสู่สถานขอกราบกรานอัญเชิญพระภูมิคุณลำน้ำอุปถัมภ์ไปทั่วทิศดังพระอาทิตย์ใสส่องแจ้ง น้ำแย่งให้แม่นสู่อันทั้งประจันอยู่ฝ่าแสงส่องผ่องสีใส พระอังคารอำไพกะส่องใสคือดามงามพระพุธพระฤหัสด้วยงามสวยลุ่ยงามของ อีกสุกเสากะแห่งต้องประคองหุ่มเป็นหลักษา เป็นมหาบุญแท้อุปถัมภ์หุ่มหอกขอพลังเด้อทุกกรรมให้น้ำอยู่คอยระวัง ยังไปถึงเทพไทยผู้เป็นใหญ่ไตรลูกาโปรดได้มาประทานพรรัศมีฤทธิกาทั้งเทวาทุกสันมีสัมมาได้มาสู่ให้มาผาบศัตรูเล่าหมู่ม่านสัวสายามาไก่แต่อย่างใด พระคาถานี้ได้อาราธนามากังหมขอจงได้สุขสม เป็นบรมคาถาปราบพญามารวาลิกากะเลยลาแม่นอ่อนยอม ว่าโยโยอุปคุตโตมหาเทโรยังยังอุปคุตตังมหาเทรังกายัง พันธมรัสสติวังสัพพยัคขาปลายันตุสัพเพพยาปลายันตุสัพเพปิศาจปลายันตุฝูงผียักษ์และผีเสื้อฝูงเป็นใจพญามาร สูท่านทั้งหลายที่มีใจเป็นอกุศลให้หนีพ้นภายไปจากเขตประเทศนี้เวลานี้เป็นต้นไปก็ข้าเถิน ตามด้วยพระคาถาพระอุปคุตนะมีดังต่อไปนี้ แบบที่หนึ่ง มหาอุปคุตโตมหาอุปคุตตังกายพันธนังอมยิสะพุทธังทะเถโรธัมมังทะเถโรสังฆังทะเถโรปะอายสุตตอุปสีอิมังกายพันธนังอธิธามิ แบบที่สอง อุปคุตโตจะมหาเทโรสัมพุทเทนะวิยากโตมารัญจะ มาระพลัญจะโสอิธานิมหาเทโลนมัสสิตวาปฏิทิโตอะหังวันทามอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเทลังยังยังอุปัฏฐวังชาตังวิทังเสติอเสสโตมหาลาภังภวันตุเม แบบที่สาม อุปคุตโตจะมหาเทโรสัมพุทเทนะวิยากโตมารัญจะมาระพลัญจาโสอิธานิมหาเทโรนมัสสิตวาปฏิติโตอหังวันทามิ อิ ครับนี่ก็คือตัวอย่าง นะที่นำมา ให้พี่น้องทั้งหลายหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับได้มาศึกษา ปรับปรุงต่อเติมทั้งนี้ก็เพื่อที่จะนำไปใช้นะให้เกิดความเหมาะสมต่อไป นะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้แต่คิดว่าดีนะครับก็ขอ กดไลค์นะกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ